เกตสวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะมื้อนี้นะคะก็มาพบมาพอกันอีกเช่นเคยเนาะค่ะมื้อนี้นะคะ เกตก็ได้ผ้ามาตามนะคะ แนวทางนะคะของปูลมไส้นะคะงวดที่ผ่านมานะคะเลขปูลมไส้ไหล่าง 80 นะคะ ออกบนนะคะ 08 นะคะท่านผู้ชม งวดนี้นะคะ เกตจะได้ผ้ามาตามต่อนะคะ ว่าปูสีย่ำให้ตัวใดเน้นให้ตัวใดนะคะท่านผู้ชม ทุกตัวเลขนะคะ ที่เกดได้เอามาแบ่งปันนะคะ เป็นเพียงแนวทางแค่นั้นเนาะคะก็ให้ FC ของเกดทุกๆ คนทุกๆท่านนะคะ ไปพิจารณาลองเบิงนะคะมักบ่มักค่อยว่ากันอีกที่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวเฮาสิได้เข้าไปรับชมรับฟังนะคะ ตัวเลขของปูไปพร้อมๆ กันเลยเนาะค่ะ ว่าปูให้ตัวใดเนาะค่ะเนาะ
ผู้เว้าก็ได้เพิ่นเป็นคน
ซุ่มเดี๋ยวโควิดมากกับลัดขากลางทางเลย
ม้อยๆว่าซั่นก็แล้วแต่แต่ว่าเพิ่นให้เพิ่นเสียงดังๆเด้ว่าซั่น
อ่าครับผม
อืมเว้าให้มันย้านไปซั่นจ้ะตาจะให้เพิ่นให้ว่าให้เพิ่นให้เนี่ยเพิ่นเสียง
ค่ะ
เอาไปอย่างนี้
ดังเด้อ
ค่ะ
ถ้าเพิ่นเว้าอันนี้เพิ่นเว้าม้อยๆดอก
โอ้พอดีได้มาผูกแขนนำปู่ซั้น
ปกส
เนี่ยถ้าต้องสิมาเอานั่นต้องสิมาผูกแขนเนี่ยก็เบิ่งข่อยทักเนี่ยข่อยเด้เด้งอยู่นี่
ติดนี่ต้องหกพันหาเลยรถตัวนี้เนี่ยว่าให้บ่เอาเอาไปแล้วก็เอาไปยัดให้เอาลวดเอาลวดอยู่หั่นแหมโอ๊ยใจสองเที่ยก็ได้ก็ยังว่าอีกอยู่บ่ยังขี้ข้านไปหาเลาะมันบ่ตื่นสัตว์
สวัสดีครับ
อืม
บ่าวเทาสวัสดีด้วยครับท่านผู้ชมครับ
ลูกสนับศูนย์แต่ว่าบ่มีตัวเดียวแหละสามศูนย์
เจริญพร
กราบกราบนมัสการครับปู
อืม
ค่ะกราบนมัสการเจ้าค่ะ
ครับผมครับพามาตามตองวดครับน้ำปูลมไส้ครับผม
นั่งสั้นแหละอืมก็ก็ผู้ให้
ครับปู
แต่ได้พิจารณาเอา
ครับผม
ค่ะ
อืมบ่หลายหางหรอกมันน่ะ
ครับ
หลายหางหลายหางก็บอกคือเก่าดอก
งวดนี้ติด ติดหนึ่งสองหก
อืม
เลขติดให้ติดบนล่างได้ป่ะครับปู
เออ
ครับผม
ไปรอด
แล้วมันดีบนหรือล่างเนี่ย
ก็สิบนสิล่างแล้ว
อืม
รถ
ข่อยยังว่าว่าอันอันสามสี่สามสี่แปดนี่จักสิบนสิล่างเอาเด้อ
ครับ อ่า กับมาทั้งบนทั้งล่างเนาะปูเนาะสามสี่แปด
เออก็นั่นล่ะ
โอ้แม่นอีหลีค่ะปู
โอ้แม่นครับแม่น
เอาแม่นอยู่บ่
ค่ะ แม่นค่ะแม่นค่ะ
ครับผม
เข้ามาหลายงวดแล้วค่ะ
แม่น แม่นยังไงผู้ต้องปวดหัวสิตาย อืมยาแก้ปวดหัวก็บ่มาถวาย
ครับ
เดี๋ยวจะได้เดี๋ยวจะได้ถวายยาแก้ปวดหัวให้อยู่ดอกค่ะ
ครับปู
ค่ะ ค่ะ
ครับ
บ่ค่อยข้อยว่ามันคนสิไปเว้าจู้จี้จุกจิกนะ
เอา ครับปู
ค่ะ
คือไปบักใดก็บักนั่นน่ะโค้งสุดท้ายเห็นบ่มันนั่นอันบังข่อยอยู่นั่น
ครับ
ค่ะ
ว่าเลขฝันน่ะ
ค่ะ
อืม
ตกไก่ผู้เป็นหยังนึง35กับ47
ครับ
โอ้คงสุดท้ายปูให้สามหากับสี่เจ็ดปูฟันบ่ค่ะ
อืม เออเลขฝันนั่นน่ะ
โอ้ค่ะ สู่เลขคำนวณบ่ได้เลยแม่นบ่ค่ะ
บายบ่
ค่ะ
แต่คำนั้นเขาเจ้าเจ็บโตบ่ทันได้แล้วทั้งข่อยแล้วก่อนแล้ว
ค่ะ ปูแม่นแม่นก่อนเนาะ
อืมอย่างหยัง
แม่น
บนบนล่างนี่วิ่งตัวเดียวนะครับปูวิ่งตัวเดียวกันนะครับหนึ่งกับสอง
หนึ่งกับสอง
ครับทั้งบนทั้งล่างครับ
อืม
จับคู่บนปูวงให้ตัวเดียวปะครับสามเจ็ด
เฮ็ดเอา อืม
สามเจ็ด
โอ้เน้นตัวเดียวเลย
อืม
สามเจ็ดสามเก้าสี่แปดห้าเก้าหกเก้าเน้นที่สามเจ็ดนะปูเนาะ
อืม
ครับ
เรียกร่างผิด
ก็เราไปไงมัน
ห้าหนึ่งเจ็ด
ป่วยเราป่วยก็ต้องไปหาเราไปบ่
หกศูนย์หกสามหกเก้า
ด้วย
ล่างนี่ปูวงให้สามคูนะครับสองห้าหนึ่งเจ็ดหกสาม
เอาวาง ว่าบ่มีแฮะ
อืม
อืม
เอา
เพราะเพราะมันติดได้ติดหนึ่งสองสามหกเลย
ครับปู ติดหนึ่งสองหก
เออ
ครับผม
ก็ต้องหกก็ต้องหกมากก็สิมาหกจังซี่
ครับปู
อันนั้นก็เรียนตัวอยู่ใช่ก็คือหกศูนย์
นี่
หกศูนย์
ถามมึง
ค่ะ
แต่ปูวงให้หกสาม
อืม
ครับ
มันจะมาใหม่ก็ชุ่มสามชุ่มห้าชุ่มเจ็ดนี่แหละ
ว่าว่าบ่ได้เป็นไง
ครับ อืม ครับปู ครับผม
เลขเลขเลขบนเนี่ยมันจะมีเจ็ดเก้าแปดอะ
ครับ
แล้วเอาสามสี่ห้าหกมาใส่
ครับผม ครับปู
ค่ะ
มันเป็นลักษณะตรงนั้น
ครับ
อืม
มันจะผิดกันเขาเรื่องความฝันนั่น
อืม ครับผม
ปูคันว่าเลี้ยงปูฝันปูมาเอาน้ำเลยเนาะปูเนาะ
บ่บ่เศร้าแล้ว
ค่ะเอาคำนวณอย่างเดียวเนาะปูเนาะ
ครับ
เออ
อ่า ครับผม
ค่ะ
คันฝันคิวปานนั้นน่ะบ่ได้อยู่วัดแล้ว
ค่ะ
อืม
ค่ะ
ก็รับโทษครับเนี่ย
ไม่เพราะเป็นผู้อรหันต์ออกมาในโลกนี้
ครับปู
ค่ะ
นี่ตั้งแต่อยู่คำนวณนั่นล่ะ
ครับ
คำนวณเนี่ยแน่นอนอยู่
อืม
ค่ะ
ปู
ไปยังไง
งวดที่แล้วเนี่ยแปดศูนย์ล่างขึ้นบนเนาะปูเนาะศูนย์แปดเนาะครับเนาะ
ไปจังไหนมีหามีไผอยู่เสีย
เออเออ
มาไก่หมู่ไก่
แต่ว่าเลขวิ่งนี่เลขวิ่งแม่นนะครับ วิ่งล่างนี่ปูให้วิ่งสาม
เป็นจังไหนคือบ่มาวัดมาว่าเสียแต่สันดอก
ครับ เลขติดปูกับแม่น
ค่ะ
สามสี่แปด
อืม
เกือบสามศูนย์แปดสามตัวตรงนะปูเนาะเลขติดเนาะ
อืม
ฮะ
ครับ อืม
เลขวิ่งของปูนี่สิบ่ค่อยพลาดหรอกค่ะ
วางไหนกว่า
บ่บ่
อ่า
เข้าเก็บทุกงวดเลย
พลาดดอก
โอ้
ค่ะ
ครับผม
แต่แต่ตามที่แม่หมูได้มาตามปูเนาะค่ะเนาะ
เอา
ผ่าน
ค่ะ
ไหนเอาหนีจะไปได้
ปีผ่านมาผิดสองงวด
ครับ
ค่ะ
แต่ปี
อืม
คันผู้ใดมีเลขดีเลขเด่นก็มาติดใส่ของปูโลด
นี้บ่ทันงวดปีนี้บ่ทันระวังโดนระยะกลางๆปี
ค่ะ
ฮะ
ไอ้ติดนี่
ครับผม
มันเข้ามาสองงวดแล้วเนี่ยเห็นบ่ล่ะ
ค่ะ
งวดที่งวดที่ผ่านมานี่กับงวดก่อนน่ะก็เขา
วางก่อน
ค่ะ
ครับปู
ถือเรียกว่าเราเมื่อหัน
ปูหมานบ่เจ้าค่ะ
เออ
หมานูสิหาหมื่น
โอ
โอ้้
ครับปู
เขาก็ได้แปดศูนย์นั่นน่ะ
ครับ
ค่ะ
แปดศูนย์แปดสามเขาก็ได้โอ้อันสามศูนย์เขาก็ได้อยู่
ครับปู
ค่ะ
ได้อยังละสองหมื่น
อืม
โอ
ว่าได้
ครับ
้
ได้บนได้ล่างบ่ค่ะปู่
อืม
ปูแบบมาแตาใส่สามศูนย์คือบ่บอกนำเลยค่ะ
อ่า
เขาก็ถามข่อยนี่
โอ้ปูเหล็กเหล็กติด
อ๋อ โอ้ปูบ่ได้เขียนให้เนาะค่ะเนาะค่ะ
วันนี้เจ้าคัดออกมาไปละ
อันนี้ปูบ่ได้เขียนให้
ข่อยว่าข่อยฝันว่าข่อยศูนย์ข่อยก็เลยใช้สาม
เลขเจ้า ฮะ
โอ้ผุนว่าบ่
ศูนย์ซื่อ
ครับ
ฝันเจ้าค่ะเออ
คือว่าคือว่าอ่านะปู
เลขเจ้าคัดออกมาไปละ
ฝันแม่นปานนั้นเจ้าเจ้าค่ะ
อืม
ฝันว่าได้เพิ่นว่าตัวสามหานี่ไหม
อ่า
โอ้ค่ะ
มันตัวสะหา สามหาเนี่ย
ครับผม
มันยกขึ้นยังข่อยยัง
อืม
เออได้ตัวไหน
เฮ็ดเออข่อยยังเฮ็ดเบิ่ง
โอ
ครับผ้มครับ
ยกขึ้นสิมันข่อยได้ศูนย์น่ะได้ศูนย์น่ะข่อยเลย
วัดกูนี่ละ
ครับ
สิว่าเอ้ยมันแม่นสามศูนย์บ่
อื
ปูเจ้าค่ะปูอย่า
ม
มันบังข่อย
ว่าปูบ่ฝันแม่นเด้อค่ะ เด้อ
ครับ
มันมันมัน
บ่แม่นเด้อค่ะ ปูฝันแม่นเด้อค่ะคำนวณกะแม่นฝันกะแม่นค่ะ
มัน
เบิ่งเบิ่งแล้วอยู่นี่
จักสิแม่นบ่แม่นแล้ว
โอ้ยแม่นละเนาะค่ะ
ไม่ฟังหรอก
มัน
ข่อยบ่เชื่อข่อยแม่
มันโดนละเด้ค่ะนี่ ตั้งแต่ตามมานี่ค่ะ
ไม่ได้ขอไม่ได้น้ำมูดอกแต่จับคู่ก็ถือ
ค่ะ
ข่อยก็บ่เชื่อข่อยคือกันบัดมาเห็นสิเนาะ
ค่ะ
ผีน่ะมันเฮ็ดจังซี่
ครับผม
โอ้ผีบ่มาบอกปูน่ะ
เออมันให้เขียนเลข
อ๋อ
เออคือเจ็ดศูนย์
ครับ
โอ
535 มัน้เฮ็ดจังซั่นมันก็
ผม
เจ็ดศูนย์ห้าศูนย์มันก็ออก
อันสิเบิ่งทันบ่ได้ศูนย์ให้เขานะ
ครับปู
แต้มหนึ่ง
อืม
อ๋อ
เขาเลยหยุดจังซี่เขาเลยเขาก็ศูนย์ต่อยด้วยเออซั่นล่ะว่าซั่น
ค่ะ
มันมันมันป่วยมัน้ไข่
โอ ก
ปู
กันเนาะ
ตีแม่นปานนั่นล่ะค่ะปู
ก็ยังเฮ็ดให้เบิ่งอยู่
งวดงวดนี้ปูมักตัวไหนครับงวดนี้ปู
เอาเท่านั้นละท่านเด้อ
เอาเน้นให้ลูก
ซุ่มซุ่มวง
แม่นแม่นด้วยค่ะ ปู
ซุมวง
มันน่าปาดไปน้ำเลยละ
ซุ่มว่องแล้วค่ะ
ครับ อ่าล่างล่างหนึ่งเจ็ด
เอาท่านละท่านละท่าน
บน
อ่าบนสามเจ็ด
ค่ะ
โอ
เลขนั้น้เลขมันสิบนล่างมันสิ
อยู่นี่ละอยู่นี่ละ
ค่ะ เดี๋ยวเกดสิมาสรุปแนวทางนะคะ ของปู่ร่มไทรให้อีกรอบเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าเกดก็ขอโทษขออภัยหลายๆเนาะค่ะ เพราะว่าก็มีเสียงรบกวนจักหน่อยเนาะค่ะ เพราะว่ากำลังเฮ็ดก่อสร้างอยู่เนาะค่ะก็เสียงดังจักหน่อยเนาะค่ะสำหรับท่านใดบ่ค่อยได้ยินปานใดนะคะ เกดก็ขอโทษขออภัยหลายๆเนาะค่ะ เดี๋ยวเกดสิมาสรุปให้อีกรอบเนาะค่ะเนาะ เลขติดปูนะคะก็มีหนึ่งมีสองมีหกนะคะ เลขวิ่งปูนะคะ มีหนึ่งกับสองนะคะ แล้วก็ปูจับให้นะคะ มีหนึ่งห้าสองห้าหนึ่งเจ็ดหกศูนย์หกสามหกเก้านะคะ เลขบนนะคะมีสามเจ็ดสามเก้าสี่แปดห้าเก้าหกเก้านะคะท่านผู้ชมแคปหน้าจอไว้ทะเบิงเลยเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ตัวเด่นของปูนะคะ ปูในวงกลมหายมีสองหาหนึ่งเจ็ดหกสามเลขล่างนะคะ เลขบนมีสามเจ็ดนะคะนะคะ แนวทางของปูหล่มไส้นะคะสำหรับท่านใดนะคะ ที่เขามารับชมรับฟังแล้วนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับทางช่องน้ำเด้อค่ะก็แม่เกดก็ขอกำลังแรงใจนะคะ จาก FC ทุกๆคนเนาะค่ะเนาะค่ะ สุดท้ายนี่นะคะ เกดก็ขอให้ FC ของเกดทุกๆคนนะคะ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ อย่าเจ็บอย่าจนนะคะ ให้ร่ำๆรวยๆสุขุสุขคนเนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้นะคะแม่เกดก็มีแค่ตัวเลขนะคะ มาฝากนะคะ เป็นเพียงแนวทางแค่นั้นเนาะค่ะก็มีเขาบางรุดบางเป็นของธรรมดาเนาะค่ะเนาะค่ะแคปหน้าจอไว้ทะเบิ่งเลยเนาะค่ะสำหรับท่านใดมักนะคะก็ตามนะคะ ท่านใดบ่มักก็ผ่านเนาะค่ะเนาะค่ะสุดท้ายนี้นะคะ เกียรติก็ขอตัวลาก่อนพบพ้อกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ